สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการสุขภาพสุขภาพ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องผลกระทบต่อความอ้วนนะคะ ความอ้วนนะคะ เป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานะคะ เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามาก แต่เราอาจจะไม่รู้ตัวค่ะ เพราะเกิดจากการพฤติกรรมการกินของเราเอง ความอ้วนจัดเป็นปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพที่สำคัญอันดับต้นๆของประชากรโลก ปัญหาภาวะน้ำหนักเกินและความอ้วน สร้างผลกระทบทางสุขภาพมากมาย ทั้งผลกระทบเฉียบพลันและเรื้อรัง ทั้งปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพจิต มีประมาณการว่าร้อยละ 58 ของโรคเบาหวาน ร้อยละ 21 ของโรคหลอดเลือดหัวใจ และร้อยละ 42 ของโรคมะเร็ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับภาวะความอ้วนทั้งสิ้น ในประเทศไทยพบว่าความอ้วนของประชากรไทยทั้งชายและหญิงนั้นสูงขึ้นอย่างชัดเจน ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานั้น ประเทศไทยเป็นประเทศที่เกิดโรคอ้วนในเด็กเพิ่มขึ้นรวดเร็วที่สุดในโลก นับว่าปัญหาภาวะน้ำหนักเกินและความอ้วนจะทวีรุนแรงมากขึ้นทุกที โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองที่มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ มีปัญหาเกี่ยวกับความอ้วน อีกทั้งยังมีปัญหาการเจ็บป่วยโรคต่างๆ มากมายที่สืบเนื่องมาจากความอ้วนทั้งสิ้นค่ะ ในช่วงแรกนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับความอ้วนกันนะคะ ซึ่งความอ้วนคือ ภาวะที่ร่างกายมีการสะสมของไขมันกว่าปกติ การที่มีการสะสมของไขมันเกินมากขึ้น อาจมาจากร่างกายได้รับพลังงานเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ จึงมีการสะสมพลังงานที่เหลือ เอาไว้ในรูปของไขมันตามอวัยวะต่างๆ และนำมาซึ่งสาเหตุของโรคเรื้อรังต่างๆ ซึ่งเป็นโรคไม่ติดต่อค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ ไปฟังสาระดีๆ กับช่วงสาระน่ารู้กับสุขภาพกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเดียนะคะ ในช่วงสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสาเหตุที่ทำให้เกิดความอ้วนกันค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดความอ้วนนะคะ เรามี 9 สาเหตุนะคะ ที่จะมานำเสนอในวันนี้ คือ 1. กรรมพันธุ์ 2. นิสัยในการรับประทานอาหาร 3. การขาดการออกกำลังกาย 4. จิตใจและอารมณ์ 5. ความไม่สมดุลกันระหว่างความรู้สึกหิวกับความรู้สึกอิ่มนะคะ 6. เพศ ซึ่งเพศหญิงจะมีความอ้วนมากกว่าผู้ชายนะคะ 7.
อายุ 8 กระบวนการทางเคมีที่เกิดขึ้นในร่างกาย และ 9 ยานะคะ ซึ่ง 9 สาเหตุนี้ ทำให้เป็นสาเหตุของความอ้วนค่ะ ค่ะ ทั้ง 9 สาเหตุนี้นะคะ เป็นสาเหตุทำให้เกิดความอ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลกระทบต่อความอ้วนนะคะ มีอะไรกันบ้าง ซึ่งมี 3 ด้านนะคะ คือ 1. ผลต่อสุขภาพกาย 2. ผลต่อบุคลิกภาพและจิตใจ 3. ผลต่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังรายละเอียดกันเลยนะคะ
ผลกระทบต่อความอ้วนมี 3 ด้าน มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 นะคะ ผลต่อสุขภาพกาย โรคที่ 1 โรคหัวใจและไขมันสะสมในอวัยวะ โรคอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญทำให้เกิดโรคหัวใจ ทั้งนี้จากการที่ไขมันในเลือดไปจับพอกอยู่ที่บริเวณหลอดเลือดแดงที่มาเลี้ยงหัวใจ เมื่อนานเข้าผนังหลอดเลือดแดงที่มาเลี้ยงหัวใจ ถูกหินปูนมาจับเกิดอาการตีบแคบ หลอดเลือดไปเลี้ยงหัวใจตายและทำงานหนักเกินไป ทำให้เกิดหัวใจวาย และมักมีปัจจัยร่วมมาจากโรคความดันโลหิตสูง โรคที่ 2 เป็นโรคเบาหวานชนิดไม่พึ่งอินซูลิน บุคคลที่เป็นโรคอ้วนมีการสะสมของไขมันในเซลล์มากขึ้น ทำให้ความไวในการตอบสนองต่อการกระตุ้นของอินซูลินน้อยลง ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ร่างกายจึงต้องใช้อินซูลินมากขึ้น ทำให้เซลล์ผลิตอินซูลินในตับอ่อนทำงานหนักมากขึ้น เพื่อผลิตอินซูลินมากขึ้น ถ้าการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นนาน ทำให้เกิดความเมื่อยล้า เสื่อมสมรรถภาพ และในที่สุดไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอ โรคที่ 3 โรคมะเร็งบางชนิด ในสตรีที่มีภาวะน้ำหนักเกินจะพบว่ามีการเกิดของโรคมะเร็งในถุงน้ำดี มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเยื่อบุมดลูก มะเร็งมดลูก และมะเร็งรังไข่สูงกว่าสตรีวัยเดียวกันที่มีน้ำหนักปกติ โรคที่ 4 โรคข้อเสื่อม โรคอ้วนทำให้ข้อต่อและกระดูกโดยเฉพาะบริเวณสะโพก กระดูกสันหลัง หัวเข่า และข้อเท้าต้องรับน้ำหนักตัวมากตลอดเวลา เมื่อนานเข้าเกิดการเสียดสี เกิด การเกิดของกระดูกและไขข้อทำให้เกิดการอักเสบได้ ในคนที่มีน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นกว่า30%ของน้ำหนักปกติ มีโอกาสเกิดโรคเกาต์ เนื่องจากร่างกายสร้างกรดยูริกเพิ่มมากขึ้น โรคที่ 5 โรคนิ่วในถุงน้ำดี พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เกิดจากการตกผลึกของคอเลสเตอรอลที่มีอยู่ในน้ำดี ทำให้เกิดการติดเชื้อของทางเดินน้ำดี และความไม่สมดุลของส่วนประกอบในน้ำดี ทำให้เกิดเป็นก้อนนิ่ว เพียงก้อนเดียวหรือก้อนเล็กๆหลายๆก้อนได้ โรคที่ 6 โรคเกี่ยวกับระบบหายใจ จากการสะสมไขมันในบริเวณผนังทรวงอกและช่องท้อง ทำให้ปอดไม่สามารถขยายตัวได้เต็มที่ การแลกเปลี่ยนก๊าซภายในปอดไม่ดี เกิดการคั่งค้างของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปอดและในกระแสเลือด ทำให้เกิดการเซื่องซึม ง่วงนอน และภาวะหยุดหายใจในขณะนอนหลับ รวมถึง การที่ร่างกายพยายามปรับตัวให้หายใจได้เพิ่มขึ้น ทำให้ต้องใช้แรงช่วยในการหายใจ จึงพบในคนที่มีภาวะอ้วน มักจะหายใจหอบเหนื่อยตลอดเวลา โรคที่ 7 โรคไตและระบบขับถ่ายปัสสาวะ บุคคลที่เป็นโรคอ้วน จะมีการเพิ่มแรงดันของเส้นเลือด ทำให้เส้นเลือดที่ไตขยายใหญ่ขึ้น การกรองและการดูดซึมกลับของโซเดียมเพิ่มมากขึ้น จนไม่สามารถต้านทานได้ ทำให้ไตเกิดการสูญเสียโครงสร้างและหน้าที่ นอกจากนั้นยังเพิ่มความเสี่ยงของการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ซึ่งเกิดจากการที่น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น อาจเป็นสาเหตุของการเพิ่มแรงดันในช่องท้อง ทำให้เกิดแรงดันในกระเพาะปัสสาวะเพิ่มขึ้น ซึ่งมีผลต่อการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่จากแรงดันในช่องท้องสูงได้ โรคที่ 8 โรคผิวหนัง จากการที่มีไขมันสะสมบริเวณแขนขาและหน้าท้องจำนวนมาก ทำให้เคลื่อนไหวลำบาก เมื่อเดินไปมาต้นขาจะเสียดสีกัน ทำให้มีแผลเกิดขึ้นและมีเหงื่อออกง่าย เนื่องจากการเผาผลาญไขมันในร่างกายมากกว่าคนปกติ ทำให้ไขมันผสมกับเหงื่อตามผิวหนัง เกิดกลิ่นเหม็นอับ ส่วนบริเวณใบหน้าจะมีความมันทำให้เกิดสิวได้ง่ายกว่าคนที่มีน้ำหนักปกติ ด้านที่ 2 ผลต่อบุคลิกภาพและจิตใจ ข้อที่ 1 ความผิดปกติทางจิตใจ เนื่องจากคนอ้วนมักจะได้รับการละเลย ถูกมองข้าม และได้รับการตำหนิติเตียน ในเรื่องกินไม่รู้จักพอ จึงทำให้คนอ้วนรู้สึกว่าตัวเองเป็นปมด้อยในสังคม ต่างจากคนที่รูปร่างดีสมส่วนและสวยงามน่ามอง ทำให้เป็นที่ยอมรับของสังคม คนอ้วนจึงแยกตัวออกจากสังคม ขาดความมั่นใจในตัวเอง และเกิดภาวะจิตใจซึมเศร้า หดหู่ โดดเดี่ยว อารมณ์แปรปรวนและฉุนเฉียวได้ง่าย ข้อ 2 บุคลิกภาพไม่ดี อุ้ยอ้าย เชื่องช้า ไม่คล่องตัว และไม่กระฉับกระเฉง และด้านสุดท้าย ผลต่อเศรษฐกิจและสังคม ภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของครอบครัว และประเทศจำนวนมหาศาล ซึ่งส่งผลกระทบทางการเงินของประเทศด้วย ซึ่งค่าสูญเสียทางเศรษฐกิจของโรคอ้วนนั้นจะรวมถึง ข้อ 1 ค่าใช้จ่ายโดยตรง เป็นค่าใช้จ่ายจากการรักษาพยาบาล โรคที่เกิดจากโรคอ้วนโดยตรง ข้อ 2 ค่าใช้จ่ายที่ไม่เป็นรูปธรรม เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นของแต่ละคน ในเรื่องคุณภาพชีวิตที่กระทบกับโรคอ้วน ข้อที่ 3 ค่าใช้จ่ายทางอ้อม เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการสูญเสียผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจ เช่น ผลผลิตลดลงจากคนขาดงานหรือเสียชีวิต ท่านผู้ชมควรจะเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงไขมัน เพราะว่าไขมันเป็นบ่อเกิดของโรคอ้วนนะคะ
นอกจากนี้นะคะจะทำให้เห็นว่าปัจจุบันเป็นที่ยอมรับแล้วว่าความอ้วนได้กลายเป็นภัยเงียบที่คุกคามสภาวะสุขภาพอนามัยของประชากรทั่วโลก มีประมาณการว่า มีประชากรอยู่ครึ่งโลกที่กำลังมีปัญหาความอ้วน ปัญหาความอ้วนจึงไม่ใช่เป็นปัญหาของประเทศพัฒนาแล้ว และไม่ใช่ปัญหาของประชากรที่มีเศรษฐกิจฐานะดีอีกต่อไป แต่เป็นปัญหาของสังคมโดยรวม และเป็นปัญหาของอนาคตของสังคมด้วย ความอ้วนเป็นผลสืบเนื่องจากพฤติกรรมและการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะเศรษฐกิจและสังคมด้วย มีผลทำให้ประชากรบริโภคอาหารที่ไม่ถูกหลักอนามัย ไม่ถูกหลักโภชนาการ รับประทานอาหารเกินความต้องการของร่างกาย ขาดการออกกำลังกาย มีความเครียด เป็นต้น จากพฤติกรรมดังกล่าว เป็นปัญหาสำคัญนำไปสู่สภาวะความอ้วน ลงพุงและอ้วนทั้งตัว ความอ้วนนั้นส่งผลกระทบต่อสุขภาพกาย บุคลิกภาพทางจิตใจ และยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นเหตุทำให้อัตราการเกิดโรคภัยไข้เจ็บสูงขึ้น เช่น ความดันโลหิต โรคเบาหวาน ความผิดปกติของระดับไขมันในหลอดเลือด โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคเกี่ยวกับระบบหายใจ โรคข้อเสื่อม โรคมะเร็ง เป็นต้น ท่านผู้ชมก็จะเห็นได้แล้วนะคะว่าผลกระทบต่อความอ้วนนะคะ ทำให้เกิดโรคต่างๆมากมายนะคะ อย่าลืมนะคะหันมารักษาสุขภาพกันนะคะ จะได้ห่างไกลโรคอ้วนกันนะคะ วันนี้รายการสุขภาพสุขภาพก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ